อุดรมีชัยคือหมู่บ้านติดชายแดนฝั่งกัมพูชา เวนก้าเป็นทหารชายแดนชาวกัมพูชา ผู้เงียบขรึม รับหน้าที่เฝ้าค่ายตรงแนวรบหน้าด่าน บ่ายวันหนึ่งเขาเจอหมาแม่ลูกอ่อน สภาพดูมันอ่อนเพลียมาก และไม่นานแม่มันก็ตายไป เวนก้าพาลูกหมาเหล่านั้นไปเลี้ยงที่บ้านแม่ของเขา เขารักพวกมันมาก ยิ่งโตก็ยิ่งฉลาด1 เดือนต่อมามีคำสั่งจากท่านฮุนฮุน ซึ่งเวนก้าเองก็เป็นทหารแนวหน้าที่ต้องออกไปรบ ก่อนไปเขาพูดกับแม่ว่า
แม่ ฝากแม่ดูแลพวกมันแทนผมด้วยนะ
เมื่อเหตุการณ์ปะทะสงบลงแม่ของเขาก็รู้ทันทีว่าเวนก้าไม่มีทางได้กลับบ้านอีกแล้ว ในทุกค่ำคืน พวกมันจะเห่าหอนเสียงดังเหมือนกำลังเรียกใครบางคนกลับบ้านอยู่ คนที่ผ่านไปมาแถวนั้นก็แปลกใจ เพราะมักจะเห็นพวกมันนั่งล้อมรอบอะไรบางอย่าง บางคืนพวกมันก็กระดิกหางดีใจทั้งที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น มีเพียงแม่ของเวนก้าที่รับรู้ได้ว่าเสียงหอนที่ดัง พวกมันที่กระดิกหาง เพราะรู้ว่าพวกมันเห็นอะไร และไม่ว่าจะผ่านไปกี่คืน พวกมันก็ยังคงรอคอยและหอนดังแบบนี้เรื่อยไป